สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็กลับมาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำนะครับในทุกทุกงวดเนาะอ่านะครับเมื่อวานนี้ในอ่าไม่ใช่สิงวดที่แล้วนะครับใครโชคดีบ้างนะครับเนาะนั่นแหละครับเนาะก็นะครับแสดงความยินดีกันด้วยนะครับใครโชคดีใครถูกหวยบ้างนะครับเมนเข้ามานะครับเออนะครับเมนเข้ามานะครับเนาะให้ผมได้รู้นะครับเนาะให้ได้รู้นะครับว่าเออนะครับที่ผมทำไปก็ยังมีคนโชคดีอยู่นะครับเสียดายเนาะไปออกในตัวกันอีกแล้วนะครับสองงวดติดแล้วนะครับเนาะเออนะครับหรือว่าจะบางท่านก็จับทางถูกเนาะนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยออกมาตัวกันนะครับพอพอออกมาตัวกันนี่บางท่านก็จับแค่ในตัวกันเนาะสองงวดติดแล้วนะครับเนาะเออนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้คัดไปในนะครับในในเน้นๆในหกคู่นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับพยายามเต็มที่แล้วนะครับอยากจะให้มันเข้ามาในเน้นๆในหกคู่หรือในแปดคู่นั่นแหละนะครับเนาะแต่ก็ พยายามเต็มที่แล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับหวังว่าในงวดนี้ก็คงติดมาในเน้นๆในหกคู่แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับก็งวดที่แล้วถ้าใครนำไปรูดนี่ก็นะครับก็โชคดีเนาะนะครับหรือจะเป็นศูนย์นะครับรูดศูนย์ก็ได้นะครับเก้ายิ่งดีเนาะเก้านี่เด้งเลยนะครับงวดที่แล้วก็ออกหก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์เนาะอืมนะครับเสียดายสามตัวเนาะออกมาแบบนี้สามตัวอาจจะยากๆหน่อยนะครับบางท่านก็นำไปจับเป็นสามตัวนะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะซึ่งที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับผู้ให้เพียงผู้เดียวก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยเนาะนะครับก็จะมีคนที่โชคดีโชคไม่ดีปะปนกันไปนะครับสำหรับในงวดของงวดที่แล้วนะครับใครที่ไม่โชคดีก็ขอให้งวดนี้แหละนะครับถูกตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะอ่าสองตัวหรือสามตัวตรงๆกันไปเลยก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับเนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะกดอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้โชคดีเนาะก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์มานะครับซึ่งผมก็อ่านทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับที่สมาชิกนะครับพิมพ์กันเข้ามาเนาะใครอยากจะได้สูตรไหนอะไรอ๋อนะครับสำหรับในสูตรก็ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะครับสำหรับในสูตรคำนวณหวยลาวก็ไม่รู้ว่าจะคำนวณถูกหรือเปล่าเนาะนะครับบางทีมันก็เบลอๆไปนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะครับซึ่งก็ทำหลายหวยนะครับก็ก็มันมันมันอาจจะมีพลาดบ้างนะครับเนาะผิดเป็นคู่นะครับผิดเป็นคู่นะครับเนาะ รู้สึกว่าผมจะผิดเยอะเหลือเกินอ่ะนะครับยังไงถ้าคำนวณผิดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยบางทีมันเนาะนะครับทำหลายหวยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาดูมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับในงวดของวันที่ยี่สิบสองนะครับ เมษาเนาะอีกไม่กี่วันก็หวยใหญ่ก็จะออกอีกแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้ ไปคัดโค้งสุดท้ายเลยยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้เหลืออีกหลายมืออยู่นะครับเนาะ โค้งสุดท้ายบนล่างก็ลงในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปเหมือนเดิมนะครับก่อนหวยออกสักสี่วันห้าวันเนาะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับหวยลาวพัฒนาให้ไปในที่ในเด่น สามนะครับ เน้นเน้นชอบเด่นสาม นะครับก็จะให้คล้ายๆกันเหมือนในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับซึ่งตัวรองก็คือสี่นะครับ เด่นสามเน้นสามนะครับรองสี่ใครชอบตัวไหนก็นำไปจับนำไปวิ่งไปรูดเนาะนะครับ ยังไงก็ขอให้มานะครับเนาะอืมนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะ เดือนมีนานี่เข้าแค่งวดเดียวเองนะครับเนาะ <laughs> ไว้ใจไม่ได้นะครับสำหรับในสูตร อ่ะนะครับก็สำหรับในเน้นๆในสี่คู่นะครับสี่คู่แรกเนาะให้ไปในที่ใน แปดสาม นะครับ เก้าสาม ศูนย์สามแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่งสามนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งสูตรให้มาแบบนี้นะครับสูตรให้สามมาในที่ในหลักหน่วยบางทีมันอาจจะไปหลักสิบก็ได้เนาะหรือถ้าใครชอบว่าเออนะครับตรงใจนะครับจับไปหลักหน่วยนะครับในสามนี่แหละอาจจะเน้นๆไปแค่นี้อาจจะไม่ได้ไม่ต้องกลับเนาะใครทุนน้อย ก็ขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปในเด่นนะครับในอีกสี่คู่เนาะนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสาม สี่สาม สี่แปดนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน สี่หกเนาะ นั่นแหละครับแล้วก็จะเป็นในแนวทางเน้นๆในแปดคู่เนาะ ใครทุนเยอะก็ลองติดตัวกันไปด้วยเนาะหรือใครจะเอาในเฉพาะในตัวกันนะครับเนาะ ที่เด็ดเลยเนาะตัวกันนี่ ตัวกันวันนี้ให้ไปในที่ห้าสามเนาะแล้วก็ สี่เจ็ดนะครับ รู้สึกว่าตัวกันนี่จะไปนะครับไปชนกันกับในที่ใน ที่เป็นตำราฝันหวยลาวเนาะนะครับ นี่แหละตัวกันหรือใครจะเน้นเฉพาะตัวกันนะครับ อ่ะนะครับก็ต่อไปเป็นสามตัวเนาะ สามตัวในวันนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในแปด แปดสามนะครับ แปดสี่หกเนาะ แล้วก็ แปดเจ็ดสาม นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งผมคิดว่าวันนี้นะครับในบนนี่แหละน่าจะมีแปดนะครับเนาะตามสูตรนะครับให้มาแบบนี้ ยังไงก็ขอให้เป็นไปตามสูตรเนาะนะครับ ก็ถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เด้อนะครับเบิ้งแล้วกดไลค์กันน้ำนะครับเนาะ ต่อไปเป็นเน้นๆในหกคู่นะครับซึ่งที่คัดจะมาจากเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเนาะ ก็เอาไปสองคู่แรกก่อนเลยนะครับเนาะห้าสามแล้วก็สี่เจ็ดนะครับเนาะ <laughs> คัดให้ตัวกันไปก่อนเลยนะครับเนาะอืมครับออกมาอีกว่างวันอีกตัวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ในแปดสามเนาะ เก้าสาม ศูนย์สามแล้วก็ สี่หกนะครับ อ่ะนี่แหละครับเนาะก็จะเป็นในนะครับเน้นๆในหกคู่หรือถ้าใครไม่ชอบก็นำไปคัดเอาจากนะครับชุดเต็มเมื่อกี้ก็ได้เนาะแปดคู่แล้วก็สองตัวกันนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับในงวดของวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนปี หกห้านะครับก็หากในคลิปนี้นะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องครับนะครับขอโทษขออภัยทุกๆท่านกันด้วยนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันศุกร์นี้ยังไงก็ขอให้มีความสุขกันนะครับโชคดีกันทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับเนาะก็สำหรับในหวยฮานอยก็ดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับสองแปดหกเนาะอ่าพิมพ์คำว่าสองแปดหกด้วยนะครับก็ไปติดตามกันในที่ช่องทางนั้นนะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการรับชมนะครับแล้วก็ขอให้นะครับทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับเนาะก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆเข้ามานะครับเนาะก็ คิดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับเนาะอยากได้ยังคิดอยากได้ยังก็ขอให้ได้อันนั้นนะครับเนาะคิดอยากถือเลขสามตัวหรือสองตัวตรงๆก็ขอให้ถึกนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ